ห้องชุดขนาดใหญ่ทำเลดี อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ และห้างสรรพสินค้า ต้องที่
Hillside Plaza and Condotel
สี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้ำ Perfect Home และพี่นุ่น Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้เราอยู่ที่ Hillside Plaza and Condotel สี่
วันนี้พี่นุ่นมีห้องชุดแบบไหนมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
และห้องชุดที่พี่นุ่นมีพร้อมนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดแปด ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องชุดแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ อยู่บนชั้น สิบเอ็ด แล้วก็เป็นห้องมุมด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์ที่ฮอตมากๆเลยทีเดียวนะคะณตอนนี้ค่ะ แล้วที่คอนโดแห่งนี้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้างคะ
สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัย มีที่จอดรถในร่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็บนชั้นล็อบบี้เนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟให้ด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าครบจบในคอนโดเดียวเลยจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วที่นี่สามารถเดินทางไปไหนได้สะดวกบ้างคะ
ห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่สุดก็คือห้างเมญ่าเลยค่ะ และโรงเรียนที่อยู่ใกล้ในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร ก็คือโรงเรียนอนุบาลสวนน้อย โรงเรียนอนุบาลไบรท์ซีด แล้วก็โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์เชียงใหม่ค่ะนอกจากนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับคูเมือง
โอ้โห ค่ะ
ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินด้วยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าอยู่ใจกลางสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมอยากไปชมห้องแล้วนะคะ อย่าข้ามคลิปนี้แม้แต่วินาทีเดียวค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างในห้อง ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ พอเราเดินผ่านประตูเข้ามาก็คือ
ค่ะ
นี่ค่ะจะมีชั้นเก็บของที่เป็นตู้ built-in นะคะ
อืม
ตั้งแต่พื้นไปจนถึงเพดานเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ คือใหญ่มากๆ แล้วก็มีถึงสองล็อกด้วยกันนะคะ
ใช่
เพิ่มพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ให้อีกเยอะเลย แล้วก็วัสดุเป็นไม้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ดี และในส่วนของพื้นของเขานะคะ ของห้องชุดก็จะเป็นไม้ปาเก้ค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำ
ค่ะ อ๋อ นี่เป็นห้องน้ำสำหรับรับแขก
ใช่ โอ้ นี่ขนาดเข้ามาสองคนยังรู้สึกกว้างเลยนะคะอืม
กว้างมากแล้วก็ปกติห้องน้ำรับแขกก็คือจะไม่ได้มีเอ่อฝักบัวใช่ไหมคะ
ใช่ แต่อันนี้คือจะมีฝักบัวมาให้พร้อมนะคะอืม
ใน พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะโอเค
กว้างมากจริงๆค่ะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกันค่ะ
อ๋อเข้าสู่โซนห้องนั่งเล่นแล้ว
อืม ใช่แล้วค่ะ ห้องนั่งเล่นของเขาก็คือจะจัดเป็นเน้นคุมโทนนะคะ โซฟาสีน้ำตาลเข้มตัดกับเฟอร์นิเจอร์ของห้องที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สีน้ำตาลค่ะ
ภายในห้องนั่งเล่นนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ในห้องนั่งเล่นก็คือเนี่ยเลยค่ะ จะมีโซฟา มีโต๊ะไว้สำหรับ อ่า วางของประดับตกแต่ง แล้วก็ยังมีชั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรง
โอ้
นี้ อันนี้ก็จะเป็นไม้อีกเหมือนกันนะคะ เอ่อ มีการ ใส่กระจกเพื่อที่ทำให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม เพิ่มลูกเล่นเข้าไปใช่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีชั้นวางหนังสืออยู่ตรงนี้ด้วย
อา เขาเรียกได้ว่าแบบเพิ่มพื้นที่ใช้สอยทุกมุมจริง ๆ เลยนะคะพี่นุ่น
เป็นการใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอ๊ะ
อืม
อันนี้อะไร โอ้โฮอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นลำโพงค่ะ
ลำ
เวลาเราเปิดดูหนังก็จะมีเสียง
เก๋มากเลย
เสียงมา
คือประหยัดแบบว่าเพิ่มพื้นที่ ปกติเขาจะตั้งเป็น
ใช่
built in ตรงนี้ อันนี้คือ
ใช่ ค่ะ
ฝังเข้าไปกับผนังเลย แล้วตรงกรอบตรงนี้คือเขาตกแต่งเป็นความศิลปะนะคะพี่นุ่น
ใช่
เป็นไม้แบบนี้นะคะ สวยมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งห้องชุดห้องเนี้ยเขาดีไซน์มาเมื่อประมาณน่าจะ แปดเก้า ปีที่แล้วอะค่ะแต่ว่าการดีไซน์ของเขาก็ยังให้ความรู้สึกทันสมัยอยู่
อือฮึ ใช่ค่ะ ยังส่งผลมาถึงสมัยนี้เลย ซึ่งคนเนี่ยจะชอบแบบคลีน ๆ minimal คุมโทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ถัดมา ถัดมาในมุมนี้ก็จะเป็นมุมทำอาหารนะคะ
ค่ะ กว้าง
ซึ่ง ซึ่งหลาย ๆ ท่านมองว่า เออ คอนโดไซซ์ เก้าสิบห้าจุดแปด นี้มันจะมีห้องครัวไหม
อืม
ซึ่งแค่พื้นที่ในการมีห้องนั่งเล่นก็ถือว่าเยอะแล้ว แล้วยังมีพื้นที่ทำอาหาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ครัวก็ไม่ได้ครัวเล็ก ๆ นะคะ คือสามารถทำกับข้าวได้จริง
ใหญ่ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เข้าไปด้านในอีกนะคะคุณผู้ชม
โอ
ขออ้นุญาตนะคะ ตรงนี้เลย นี่นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมลองเข้ามาดูใกล้ ๆ นะคะ ยังมีเหมือนเป็นขั้นบันไดเข้าไปข้างในอีกนะคะคุณผู้ชม
ใช่ อืม
แล้วก็ยังมีตรงชั้น เขาเรียกว่า built in ถูกไหม
อา ใช่ค่ะ
อาตรงนี้
เป็นเคาน์เตอร์ครัว อ่า เฟอร์นิเจอร์ครัวบิ แบบ built in นะคะ ซึ่งจะมีชั้นเก็บของเหนือศีรษะค่ะ
ค่ะ ภาย
แล้วก็มีใต้ซิงก์ด้วย
ภายในครัวนี่เขาให้อะไรมาบ้างไหมคะพี่นุ่น
ได้หมดเลยเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เห็นในห้องชุดนี้คือได้หมดเลย
อ๋อ โอ้โฮ สวยงาม ตกแต่งดีไซน์แบบเก๋มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหินด้วยนะคะนะ
ใช่
ไม่แน่ใจว่าเป็นหินอะไร
ค่ะ เป็นหิน
หินอ่อน
แกรนิตเทียมค่ะ
อ๋อ แกรนิตเทียมค่ะ สวยมาก ๆ เลยค่ะ
อา โอเค และมุมนั่งรับประทานอาหารก็จะเป็นเซตโต๊ะไม้นะคะ สาม ที่นั่ง
ค่ะ
ประมาณนี้เลย
กันอีกเช่นเคย
อันนี้ก็เป็นไม้แท้ ไม้เนื้อแข็งเลยนะคะ
ค่ะ
อืม และมุมนี้เชื่อว่าจะต้องเป็นมุมโปรดของใครหลาย ๆ คน
สวยมากค่ะนั่งตรงนี้ทั้งคนทั้งวิว
หมายถึงพี่นุ่นสวย
<chuckles> ใช่ค่ะ คือทั้ง
<chuckles>
ทั้งแสงข้างนอกที่ส่องเข้ามาเนาะ
อืม
แล้วก็ด้วยการตกแต่งผ้าม่านเอย
อืม
หรือว่าโทนสีห้องนะคะ มันส่งกันมาก ๆ นะคะ ทำให้ห้องเนี่ยทั้งดูกว้าง ดูสะอาดตานะคะ แล้วก็
ใช่เลย
สวย
ค่ะ
พร้อมน่าเข้าอยู่มาก
ใช่แล้ว และความพิเศษของห้องชุดนี้นะคะ คือเขาหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ แล้วก็อีกห้องชุดฝั่งหนึ่งระเบียงเนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือค่ะ ก็คือเป็นตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของโซนห้องนั่งเล่น แล้วก็ อ่า ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเรา
อา
แล้วก็ภายในห้องนั่งเล่นและห้องครัวที่เชื่อมกันนี้ เขาก็จะมีพัดลมให้เยอะมาก
ใช่ พัดลมเพดาน
ค่ะมา
ให้มีให้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ
ตัวเลย โอ้โฮ ไม่ต้องใช้แอร์กันเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าในห้อง ห้องนี้เขาก็ยังมีแอร์ให้ด้วย หนึ่งตัว
หือ
เป็นแอร์แบบฝังค่ะ
เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะคะ น้ำมองไม่สังเกตอ๋อ
ตรงนั้นเลยใช่ค่ะ
เนียนมากค่ะอยู่ตรงนี้โซนอยู่เหนือครัวของเรานั่นเอง
ใช่ อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ โซนถัดไปก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอน
ห้องนอนเล็ก
รับแขกใช่ค่ะ
อา
ห้องนอนรับแขกค่ะ
ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ อ้อผนังของห้องชุดนะคะ
อ๋อ
จะเป็นตกแต่งด้วย wallpaper ค่ะ
อา ทั้งห้องเลย
ใช่ค่ะ โอเค
ว้า
อา
ว อุ๊ย แอร์เย็นฉ่ำมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นห้องนอนไว้สำหรับรับแขกนะคะ หลายท่านจะสังเกตเห็นว่าเขาไม่มีหน้าต่างให้นะคะ แต่ว่าจะมีประตูที่เชื่อมไปกับห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันกับห้องนอน
อืม
master ค่ะ
ค่ะก็พอจะมีแสงส่องเข้ามาบ้าง
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ เหมาะกับคนที่นอนไม่หลับ คือถ้ามีแสงนิดหน่อยนี่คือไม่หลับเลย
อืม
ห้องนี้เหมาะสุดค่ะ
ตอบโจทย์มากค่ะนี่เป็นเตียงขนาดเท่าไรคะพี่นุ่น
ใช่ ประมาณห้า ฟุตค่ะ
อา ค่อนข้างใหญ่เลย
ซึ่ง ฟูกของเขานุ่มมากเลยนะ
จริงค่ะ คือแบบกดไปนี่คือยุบลงไปเลย แล้วตรงหัวเตียงน้ำชอบมาก
อา ใช่
ดีไซน์แบบเก๋มากนะคะเป็นดอกไม้
อันนี้คืออะไรเอ่ยดอกบัวใช่ไหมคะ?อืม
ดอกบัว ใช่แล้วค่ะ เหมือน
แล้วก็ยังมีไฟเหนือหัวให้อีก
เหมือนฟีลแบบ
อืมเหนือศีรษะ
อยู่แบบกรีก อะไร อะไรอย่างงี้เปล่าคะ <chuckles>
อา <chuckles> เออ จริงเหมือนเสาโรมันใช่ไหมคะอันนี้อา
สวย ใช่ค่ะ
โอเค และในส่วนของมุมนี้ อันนี้จะเป็น อ่า ตู้เสื้อผ้าแบบเป็นแบบ
อ๋อ
built in เข้าไปกับผนังเลยนะคะ
ค่ะ ก็สีเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างเข้ากัน
ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
และถัดมาอันนี้จะเป็นห้องน้ำที่มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย
ค่ะ
ใหญ่มากจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวน้ำขอลองเข้ามายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งในมุมนี้นะคะจะมี
อ๋ออุ๊ย
ฝักบัวค่ะอันนี้คือฝักบัวนะคะ
ตก เดี๋ยว ตก ตกใจมาก
<chuckles>
ใหญ่มาก จริง ๆ มีฝักบัว
ค่ะ
แล้วอันนี้คือเขาเรียกว่า Rain shower หรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ใหญ่มากแบบ
ฝักบัวแบบถือ แล้วก็มี Rain shower ให้ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาจะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยค่ะ
เครื่องซักผ้าอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
คะ
ตรงนี้ค่ะ
โอ๊ย นึกว่าพูดเล่น
นี่ <chuckles>
คุณผู้ชมค่ะ เขาแอบไว้ตรงนี้ แล้วคือไซซ์พอดีกันมาก
ใช่ แล้วก็มีชั้นเก็บของใต้ซิงก์ด้วย ลิ้นชัก อะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะซึ่งก็จะตอบโจทย์กับคุณผู้หญิงเวลาเป่าผม
ค่ะ
หรือว่าคุณผู้ชายเวลาโกนหนวดอะเนาะ
อา
เออ เป็นที่เป็นโกนหนวดไฟฟ้า
ใช่
อะไร
เป็นใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในห้องน้ำ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อะ ถัดมาอันนี้จะเป็นห้องนอน master ใช่
มาสเตอร์
ห้องนอน master ไฮไลต์ของเขาคือวิวค่ะ เพราะว่าห้องชุดห้องนี้เป็นห้องมุมและอยู่บนชั้น สิบเอ็ด แล้วก็วิวของเขาคือเป็นวิวเมืองมองเห็นวิว อ่า เขาเรียกอะไรนะ ต้นไม้ ความเขียวของต้นไม้ที่อยู่ข้างนอกใน
ค่ะ อา
พื้นที่รอบข้างนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าอยากเห็นแล้ว อุ๊ย แต่แบบผนังทั้งแถบทั้งฝั่งเนี้ย คือแทบจะเป็นกระจกทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ โอ๊ย สวยมากแต่ก็แอบเสียวอยู่นะคะ ใครที่กลัวความสูงก็ต้องระวังนิดหนึ่ง
<chuckles>
แต่น้ำบอกได้เลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆนะคะกับวิวที่เห็นออกไปข้างนอก
อืม ใช่แล้วค่ะ มองเห็นวิวดอยสะเก็ดไกล ๆ
อุ๊ย ด้านหลังก็เป็นวิวเมืองเนาะสวยมาก
อืม ค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ผ้าม่านก็ใหญ่โต
เป็นแบบม่าน ม่านที่แบบสำหรับม่าน ม่านมี เขาเรียกอะไรนะ
กัน ยู วี เหรอ
อา กัน ยู วี แล้วก็กัน กันแสงแดดอะค่ะอืมประมาณนี้
ค่ะอืม
แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็คือจะมีมุ มีมุ้งลวดให้ แล้วก็มีที่ไว้สำหรับให้เราได้ตากผ้า
ค่ะ
มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ซักทุกวันรับรองว่า
แต่
สเปซพอแน่ นอน
แห้งแน่นอน เพราะเรามีเครื่องซักผ้าให้แล้วในห้องน้ำ
อา ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วอืม
แล้วก็ตรงข้ามกับน้ำที่นู่นตรงนี้นะคะก็
อันนี้จะมีมุมนั่งทำงาน
อ๋อนั่งทำงาน
เออ
อุ๊ยเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ไหมคะ
ใช่ ได้ๆ <chuckles>
เพราะมีกระจกใหญ่มากตรงนี้
เพราะมีกระจกใหญ่ อา ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้อ ลืมแจ้งไปว่าทุกห้องนอนเนี่ยจะมีพัดลมเพดานให้ด้วยนะคะ รวมทั้งหมดแล้วมีทั้งหมด
อืม
ห้า ตัว
โอ้โฮ ห้า ตัว แล้วก็แถมในห้องนอน ก็คือนอกจากพัดลมแล้วก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้อีก
ใช่ค่ะ
เลิศมากค่ะอยากใช้แบบไหนก็ใช้ได้เลย
แล้ว ใช่ แล้วก็ในส่วนของเตียงนอน อันนี้จะเป็นเตียงขนาดประมาณ หก ฟุต ซึ่งเขาก็จะมีชั้นเก็บของ
ค่ะ
นะ พี่นุ่นขอดึงก่อน อา เนี่ยค่ะประมาณนี้
ว้า
ไว้สำหรับเก็บอะไรนะ เก็บผ้าปูเตียงอะไรพวกนี้นะ
อา ของที่เราไม่ต้องการให้เห็นในห้องนอนก็เก็บได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีไฟเหนือ เขาเรียกนะ ข้างสิ
หัวเตียงหรือเปล่าคะ
ข้าง อาไฟหัวเตียง ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเขาแบบตกแต่งแบบเป็นกระเบื้องแบบที่ใช้แบบว่าเหมือนคุ้มค่าอะค่ะ
อืมใช
ตกแต่งแบบศิลปะตรงนี้
่
แล้วก็มีป่ลั๊กไฟให้นะคะ
ใช ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ตรงตรงนู้นแล้วก็ตกแต่งด้วยรูปภาพที่เป็นแนวศิลปะเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม แล้วก็ยังมีทีวีอยู่ในห้องนอนด้วย
อา
นะคะ ซึ่งสามารถที่จะปรับองศาได้ง่ายขึ้น
อุ๊ยจริงเหรอคะ?
ได้ค่ะ ปรับได้ค่ะ
ขออนุญาตดูได้ไหมคะ
<chuckles>
อา ตรงนี้
ได้ไหม
แต่ว่าไม่
มันจะค่อนข้างจะ อ อะไรนะ แบบ
แต่ว่าไม่กล้าขยับสักเท่าไร
อา
แต่ว่ารู้ว่าปรับองศาได้แบบเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็คืออยู่มุมไหน
ใช่ ใช่แล้ว
นี้ได้นะคะ
ใช่ แล้วก็ปลั๊กไฟก็มีเยอะด้วยนะคะ แค่ข้างหลังของตากล้องนี่ก็มีตั้ง สามสี่ จุดแล้วนะคะอืม
ค่ะ
ตู้เสื้อผ้าก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมสีน้ำตาล เป็นไม้
อะฮะ
built in นะคะ พื้นไปถึงเพดานอีกเช่นกัน
สังเกตได้ว่าตู้แต่ละที่นะคะของในห้องนี้ ก็คือเขาจะอยู่คอน คงคอนเซปต์เดียวกันหมดเลย ก็คือเป็นไม้แล้วก็สีโทนนี้นะคะทั้งห้องเลยเข้ากับพื้นไม้ที่พี่นุ่นได้บอกไปนะคะ
อืม
เป็นพื้นไม้ปาเก้
ปาเก้ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีแซมด้วยกระเบื้องตรงห้องครัวค่ะ
หลายคน หลายคนบอกว่าไม้ปาเก้นี่มันจะดูเก่าไปไหมคะ แบบยุคเก่า ๆ ยุคคุณพ่อคุณแม่ แต่น้ำบอกเลยนะคะว่าตรงนี้ก็คือเข้ากับห้องมากๆคือดู
ใช่ ใช่ค่ะ
minimal เลย
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
ทุกคนต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลย
อืมแม่นแล้วเจ้า <chuckles>
ใช่แล้ว <chuckles> เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับคอนโดห้องชุดที่นี่นะคะ ที่พี่นุ่นพาเรามาชมในวันนี้ชอบกันไหมคะ ไหนใครยังจำรายละเอียดได้บ้าง หรือจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวน้ำจะให้พี่นุ่นช่วยทบทวนรายละเอียดเกี่ยวกับห้องนี้อีกสักหนึ่งรอบกันดีกว่าไหมคะ
ได้เลยค่ะ ซึ่งห้องชุดห้องนี้อยู่บนชั้น สิบเอ็ด นะคะ เป็นห้องมุมขนาดพื้นที่ใช้สอยรวมระเบียงแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดแปด ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องชุดแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าพร้อมมากเลยนะคะสำหรับห้องนี้ทั้งพื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่เลยทีเดียวค่ะและที่คอนโดแห่งนี้นะคะเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้กับผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยบ้างคะ
ใช่ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของห้องชุดของคอนโด Hillside สี่ นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำที่อยู่บนชั้น ห้า แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยให้ มีที่จอดรถใต้ตัวตึกให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตามชั้นเนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดให้ด้วย การเข้าออกตัวตึกก็จะเป็นแบบคีย์การ์ดค่ะ
อืมเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ที่คอนโด Hillside สี่แห่งนี้เขาใกล้กับสถานที่สำคัญที่ไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นในส่วนของโรงเรียนผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่พักไว้สำหรับลูกหลานของคุณนะคะ ในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร เราจะมีโรงเรียนอนุบาลไบรท์ซีด
อืม
อนุบาลสวนน้อย แล้วก็โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์เชียงใหม่ค่ะ
โอ้โฮแล้วก็ถ้าเป็นอ่าเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าหรือว่าการเดินทางอย่างงี้ล่ะคะ
อ่าโอเค ห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่สุดก็คือห้างเมญ่าค่ะ เดินเพียงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรก็ถึงค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวันนิมมานให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับคูเมืองอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกทุกเส้นทางจริงๆนะคะแล้วก็พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังมีอีกนะคะ เขายังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม โรงพยาบาลสวนดอก โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ
นี่งั้นไม่ควรพลาดที่จะซื้อห้องนี้เลยนะคะและถ้าหากใครนะคะมีความคิดเห็นข้อสงสัยแลกเปลี่ยนนะคะอยากจะสอบถามทีมงานสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรืออยากเจอกับพี่นุ่นตัวเป็นๆอยากมาชมห้องนี้นะคะก็สามารถติดต่อพี่นุ่นนะคะได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะแล้ววันนี้น้ำกับพี่นุ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ